สวัสดีครับ แคคตัสริมรั้วนะครับ นี่ครับ gymno ลูกเพาะของเรา หลังจากที่เพาะมาสี่เดือน แล้วลุงก็เปิดถุงไว้ เปิดถุงไว้ประมาณ สองสาม เดือนแล้วครับ แต่ว่า เขาจะแน่นเกินไปครับ ถ้าแน่นแบบนี้ก็ ด่างบางต้นก็จะไม่โตครับ เดี๋ยว เรามาแยกต้นด่างบางต้นที่แข็งแรงออกมาก่อนครับ แล้วที่เหลือเดี๋ยวเราไปขยายพอตกันครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมดินกันครับ นี่ครับลุงจะใช้กล่องข้าว แต่ว่าต้องเอาสีดำพ่นหน่อยเพราะว่า พอโดนแสงแล้วเดี๋ยวตะไคร่เขียวๆขึ้นครับ เดี๋ยวเราจะลองก้นด้วยมะพร้าวสับแล้วก็ใส่ดินปลูกเลยนะครับ แล้วก็ใส่ออสโมโคสสตาร์เกิลจีเหมือนเดิมครับ แล้วเราก็จะมาแยก พวกนี้ลงไปใส่ครับ ลงไปปลูกกัน ใส่มะพร้าวสับไปเลยครับ เพื่อความชุ่มชื้น ใส่ประมาณนี้พอครับ แล้วก็ใส่ดินปลูก เหมือนเดิมครับ ปุ๋ยออสโมโคสไปนิดหน่อยครับ ไม่ต้องใส่เยอะครับ เพราะว่าต้นเขาเล็กอยู่ ต้นเขายังเล็กอยู่ ตามด้วยสตาร์เกิลจีครับ สตาร์เกิลจีกันเพลี้ยกันแมลง อย่าไปจับโดนโดยตรงครับ แล้วก็ เสร็จแล้วเราก็ใช้ดินกลบ พอใส่ดินเต็มแล้วเราก็ รดน้ำได้เลยครับ ให้ชื้นๆเราจะได้ทำงานง่ายๆครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ถ้าไม่รดน้ำแล้วเวลาเราเจาะลงไปแล้ว ดินชอบไหลลงมาปิดรูครับ รดเยอะแล้วมะพร้าวลอยขึ้นมาครับนี่ ประมาณนี้ครับ พอรดน้ำแล้วเราก็ จะได้เจาะรูง่ายครับ ทีนี้เราก็มาหาตัวด่างๆ ก่อนอื่นเราก็เจอแล้วเราก็เอาไม้แซะแซะออกครับ นี่ด่าง ด่างสามต้นเลย เราก็แยกไว้ก่อน ต้นนี้ท่าทางจะเป็น ลูกของสายยับมั้งครับ ต้นนี้ก็ด่าง ค่อยๆแซะลงไปครับเดี๋ยวจะไปโดนรากเขา ต้นนี้ก็ด่างต้นนี้ก็ด่างครับ ถ้าแน่นอย่างนี้ต้อง เอาขึ้นมาทั้งกระ ทั้งกอเลยนี่ เดี๋ยวค่อยไปไว้ค่อยไปแยกทีหลัง นี่ก็น่าจะเป็นสายยับอีกต้นครับ ด่างเยอะครับแต่ว่า ไม่ค่อยโตเพราะว่าเขาเข้าไปเบียดกันแน่น นี่คิดไหมเนี่ยเหมือนจะคิด ต้นเริ่มนิ่มแล้วครับ เนื่องจากเขาเบียดกันเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอเวลาไปหาด่างสักครู่ครับ แยกมาแค่นี้ก่อน ไม่ไหวครับโรยโรยโรยแน่นไป เลยแยกยากมากเลยครับรากเขาพันกัน นี่เราเจาะแล้วแล้วก็ใส่ลงไป เจาะรู แล้วก็ใส่ลงไปเลยครับง่ายๆครับ ดินก็เป็นดินปลูกธรรมดาเนี่ยครับ แต่ว่าช่วงนี้เราก็โชยน้ำรดน้ำเขาบ่อยๆหน่อย อย่าให้เขาแห้งนาน เพราะว่าเขายังต้องการความชื้นเยอะๆอยู่เขาเป็นไม้เล็กๆเจาะลงไป นี่ลุงหาเฉพาะที่ มีแนวโน้มว่าจะเป็นยับหน้าสวยๆแล้วก็ เป็นพวกด่างครับ แต่เดี๋ยวต้นอื่น ที่ยังอ่อนอยู่หรือว่าเขียวๆแล้วก็จะเอาไป ขยายพอต เดี๋ยวลุง ต้องไปเตรียมดินขยายพอตใหม่ อันนี้ทำไปก่อนครับ ทำง่ายๆครับสไตล์ลุงเท่งครับ แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ตายง่ายนะครับ เขาไม่ได้ บอบบางมากหรอกครับ ถ้ารอดจากฝีมือลุงได้แสดงว่าแข็งแกร่ง ต้นนี้ติดกันสามต้น ใส่ไปเลยครับ ทำหลุมใหญ่ๆหน่อยใส่ลงไปเลย จับจับใส่ลงไป ตรงนี้ลากยาวเด็ดออกหน่อย นี่ครับประมาณนี้ครับเดี๋ยว เดี๋ยวลุงเรียงให้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยมาถ่ายให้ดูนะครับ พอครบแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ช่วยๆน้ำลงไปหน่อยนึง ให้ลงไป รัดโคนต้นไว้บ้าง เสร็จแล้ว พอตที่เราแยกออกมาเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูที่ลุงเท่งทำมาแล้วนะครับ อันนี้ที่เราทำไว้สองสามวันก่อนครับ มีคริสตาต้าด้วย แล้วแล้วเดี๋ยวพวก ต้นเล็กๆหรือต้นเขียวๆเดี๋ยว เดี๋ยวลุงจะไปใส่กระบะใหญ่ ขยายหน่อยเพราะว่าเขาเขาเริ่มจะไม่โตแล้วครับมันแน่นเกินไปครับ เสียดายเดี๋ยวเผื่อมีต้นสวยๆนิ่มไปจะเสียดายของ เดี๋ยวเดี๋ยวลุงไปเตรียมดินทำกระบะใหญ่ก่อนนะครับ นี่ครับ กระบะใหญ่เราใส่ดินมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอา ต้นที่แน่นๆเนี่ย ขยายใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราหาที่ตักหน่อยครับ ก่อนอื่น เราก็ ทำให้เป็นหลุมหน่อยๆก่อน แล้วแล้วเราก็ใช้ช้อนใช้ใช้ช้อนงัดขึ้นมาเลยครับ ประมาณนี้ครับนี่ แล้วก็วางไว้ในหลุมนี้ ใช้ช้อนงัด เนี่ยด่างๆทั้งนั้นเลยครับ แต่ไม่โต เพราะว่าดินเขา น้อยแล้ว ปึ๊บ แล้วก็เขี่ยดินกบ แล้วก็รดน้ำหน่อยนึงครับ ทำอีกอัน นี่ครับประมาณนี้ครับ เนี่ยพอเราเลี้ยงไปแล้วเราเรา <coughs> เรารดน้ำก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วลุงก็จะทิ้งเอาไว้แบบนี้แบบ ทิ้งไว้ยาวๆเลยครับแล้วถ้าเกิดมีต้นไหนสวยเราก็ เอาออกมาปลูกไว้ต่างหาก ต้นไหนที่ไม่สวยเราก็ปล่อยยาวๆไปเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะพาไปดูที่ ที่ลุงทำไว้เมื่อหก ห้าประมาณห้าเดือนแล้วครับ ที่เคยทำไปแล้วนะครับ นี่ครับ ก็มีต้นด่างหลงเหลืออยู่ครับ ต้นด่าง ที่เราใส่มาเป็นกระจุกกระจุกเมื่อกี้เนี่ยครับ เวลาเขาโตเขาก็จะขยายออกมาเอง นี้เราก็หาสวยๆเอาไปปลูกเนี่ยครับเป็นกระจุก หนึ่งกอหนึ่งกอ เนี่ยหนึ่งหนึ่งกอ แล้วเวลาเขาโตมันมันก็จะขยายออกมาเองครับ เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมลุงเท่ง แคคตัสริมรั้ว ขอบคุณครับสวัสดีครับ